ชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครแน่ใจ แต่จะไปรอให้เราตายแล้ว ก็อาจจะสายไปแล้ว ถ้าชีวิตหลังความตายมีจริง จะทำยังไง เราจะย้อนเวลากลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตของเราเคยไหมที่คิดเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่ไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ดังนั้นเราต้องรู้จักบริหารความเสี่ยง Risk Management ชีวิตหลังความตายไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการค้าขาย แต่ชีวิตหลังความตายอยู่ได้ด้วยอำนาจของบุญและบาปที่ทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น และที่สำคัญบุญเท่านั้นที่จะไปกำหนดชีวิตชาติหน้าของเรา ถ้าชาติหน้าไม่อยากเกิดมาลำบากยากจนอีก ชาตินี้เราจึงควรบริหารความเสี่ยงด้วยการสั่งสมบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หลวงพี่จึงเสียดายที่คนตายจะไม่ได้มาร่วมงาน 22 เมษายนวันคุ้มครองโลก จะมีพระสงฆ์จากทั่วโลกเข้ามาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ 222,222 รูป ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ 1. ไม่ต้องเดินทาง 2. ไม่เสียค่าใช้จ่าย 3. ไม่ติดโควิด 4. เกิดอีกกี่ชาติก็อาจหาไม่ได้อีกแล้ว บุญใหญ่แบบนี้ ญาติโยมที่สนใจเข้าร่วม กดลิงก์ด้านบนวิดีโอ เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์นี้ได้เลย หรือเข้าไปที่หน้าเพจธรรมล้านดวง หาลิงก์เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ไหนก็ได้ เมื่อถึงวันงานหลวงพี่จะส่งลิงก์เข้าร่วมงานบุญให้ในไลน์รับพรพระ